สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนกลับมาเจอกับคุณครูแพรอีกแล้วก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะใบงานที่คุณครูจะสอนลูกๆก็คือใบงานที่4ก็คืออันนี้นั่นเองนะจะเป็นเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะเดี๋ยวเรามาดูใบงานกันเลยดีกว่าว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะเริ่มจากดูคำชี้แจงค่ะคำชี้แจงก็คือการบอกรายละเอียดว่าใบงานนี้เขาให้ทำอะไรนะก็คือใบงานนี้จะให้นักเรียนเนี่ยอ่านนิทานนะคะต่อไปนี้แล้วเอาไปตอบคำถามด้านล่าง ทั้ง4ข้อให้ถูกต้องนั่นเองเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ เนื้อเรื่องนะคะในกรอบสีเขียวนะเขาบอกว่ามีหมีตัวหนึ่งถูกชาวบ้านนำมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆชาวบ้านสอนให้มันเป็นหมีที่เชื่องที่เชื่องก็คือเป็นหมีที่เป็นสัตว์ที่สามารถรับฟังคำสั่งของคนได้เขาเรียกว่าสัตว์ที่เชื่องนะคะอันนี้เอาหมีมาเลี้ยงแล้วก็สอน ให้มันรับฟังคำสั่งของคนเลี้ยงได้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหมีที่เชื่องนั่นเองนะแล้วก็มีนิสัยอ่อนโยนน่ารักจนวันหนึ่งหมีได้เดินเที่ยวเข้าไปในป่าลึกนะคะขณะที่มันกำลังเพลินชมนกชมไม้อยู่นั้นก็มีฝูงหมาป่าที่ดุร้ายเนี่ยมาล้อมเจ้าหมีไว้จากหมีที่น่ารักจะเป็นยังไงรอดูนะ เจ้าหมาป่าดุร้ายที่มาล้อมหมีไว้เนี่ยเพราะเห็นว่าหมีตัวนี้เนี่ยดูอ่อนแอแล้วก็ไม่ดุร้ายเลยนะคะมันก็เลยเข้ามาลุมหมีนั่นเองแล้วเจ้าหมาป่าก็ถามกับหมีว่าเจ้าหมีเชื่องวันนี้พวกข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร หมาป่ามาลุม ล้อมหมีไว้เพราะว่าอยากจะจับหมีกินเป็นอาหารนั่นเองนะพอพูดจบเนี่ยหมาป่าตัวหนึ่งนะคะก็กระโดดกระโจนเข้าไปหาหมีหวังที่จะตะปบหมีเนี่ยให้ตายไปเลยตะปบก็คือการเอามือหรือว่าอุ้งมือของสัตว์เนี่ยนะ แบบตบเข้าไปหรือว่าจับแรงๆเนี่ยเขาเรียกว่าตะปบนะคะ หมีเห็นดังนั้นเนี่ยด้วยสัญชาตญาณของความเป็นหมีของมันเนี่ย ก็เกิดขึ้นมาทันทีมันก็เลยใช้มือของมันเนี่ยนะคะตบไปที่หมาป่าที่กระโจนเข้ามาด้วยพลังทั้งหมดที่มีเลยทำให้หมาป่าเนี่ยกระเด็นไปไกลมากๆแล้วก็ดิ้นตายในทันทีก็คือว่าหมีอ่ะตบทีเดียวหมาป่าตายไปเลยนะแล้วทีนี้หมีก็เลยพูดขึ้นมาว่ายังมีใครคิดจะกินข้าเป็นอาหารอีกไหมนะฝูงหมาป่าเนี่ยเห็นแบบนั้นก็เลยพากันวิ่งหนีไปหมดเลยจากตอนแรกที่มาล้อมจับหมีไว้ใช่ไหมคะพอทีนี้ เห็นว่าหมีน่ะ ตบเพื่อนตัวเองตายคามือไปเลย ก็เลยกลัวแล้วก็รีบหนีไปเลยนะคะไม่กล้าพูดอะไรอีกแล้วนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานที่คุณครูเล่าให้ฟังคราวนี้มาตอบคำถามทั้ง4คำถามกันดีกว่าว่าเขาถามว่าอะไรบ้างนะ อ่ะคำถามแรกในใบงานของลูกกรอบแรกเลยอันนี้นะ เขาถามว่าตัวละครจากเรื่องเมื่อกี้มีใครบ้าง ครูบอกให้ว่ามีอยู่3คนมีอยู่3ตอบได้3ข้อเอาอย่างนี้ ตัวละครเมื่อกี้มีใครบ้าง ก็คือใครบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเรื่องนี้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะตอบกันได้แล้วนะคะ3คนก็คือคนแรกก็คือชาวบ้านก่อนเลยที่จับหมีมาเลี้ยงใช่ไหม ชาวบ้าน คนที่2ก็คือหมี และคนที่3เป็นใครไปไม่ได้ก็คือเจ้าหมาป่าปากดีทั้งหลายแหล่นั่นเองนะคะ ฝูงหมาป่านั่นเอง ตอบ3อย่างนี้นะคะ ได้คะแนนไปเลย3คะแนนเต็มๆนะ แล้วเขาถามว่า เกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้นที่ไหนเหตุการณ์ทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นที่ไหน ลองกลับไปดูซิ มันได้บอกหรือเปล่าว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน ติ๊กตอก ติ๊กตอก นี่เลย เดินไปเที่ยวในป่าลึก เห็นไหม นี่แหละคำตอบของข้อที่2นั่นก็คือเกิดขึ้นที่ ป่าลึกนั่นเองนะคะ ต่อไปคำถามที่3เขาถามว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างไร ในข้อนี้นะคุณครูจะให้ลูกๆทำเอง แต่คุณครูจะบอกวิธีการ การตอบคำถามในข้อนี้ก็คือให้ลูกเนี่ยสรุปเรื่องที่คุณครูพาลูกๆอ่านเมื่อกี้ให้สั้นที่สุด แต่จะต้องมีประเด็นครบทุกประเด็น ตั้งแต่หมีถูกนำมาเลี้ยง หมีเข้าไปในป่า หมีไปเจอกับใคร แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหมีบ้าง ตอบมาให้ได้4อย่างนี้ ในข้อนี้ข้อเดียวนะ มันมีมา3บรรทัด ลูกลองคิดดูว่าลูกจะเขียนยังไงให้มันครบ3บรรทัด แล้วก็ให้มันจบได้ภายใน3บรรทัด อย่าลืมที่คุณครูบอกว่าจะต้องเริ่มตั้งแต่ ชาวบ้านเอาหมีมาเลี้ยง แล้วหมีเป็นแบบไหน หมีไปไหน หมีไปเจออะไร นี่นะ4อย่างนี้ตอบมาให้ได้ในกรอบนี้ในข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ถามว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร ข้อคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาแฝงเอาไว้ โดยที่เขาไม่ได้เขียนไว้นะ คุณครูสอนหลายครั้งมากว่าข้อคิดกับความรู้มันต่างกันนะคะ ความรู้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาบอกเราเลยในเรื่องนั้น แต่ข้อคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาแฝงเอาไว้ คือเขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่พอเราอ่านแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยพยายามบอกสิ่งนั้นกับเรา จากเรื่องเนี้ย ลูกคิดว่าได้ข้อคิดว่าอะไร นะ มันสอนหลายๆอย่างมากๆเลยนะ เรื่องเนี้ย เรื่องสั้นๆแค่นี้สอนหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ครูจะเฉลยข้อหนึ่ง ก็คือ จากเรื่องที่อ่านเนี่ย มันสอนให้เรารู้ว่าอะไรรู้ไหม มันสอนให้เรารู้ว่า ต่อให้เราเนี่ยเห็นอีกคนนึงว่าเขาอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าอย่ามองคนที่ภายนอกนั่นเองนะคะ ครูบอกไว้ข้อนึง ก็คืออย่ามองคนที่ภายนอก นี่คือข้อคิดที่คุณครูแพรวเห็นนะ แต่ลูกๆอาจจะเห็นข้อคิดอื่นๆที่เขาพยายามบอกเรามา ก็ให้ตอบมาในข้อนี้นะ อาจจะมากกว่าคุณครูก็ได้ หรือว่าเป็นข้อคิดอื่นๆที่ไม่ใช่เหมือนคุณครูก็ได้ ไม่ว่ากันนะคะ อย่ามองคนที่ภายนอกเหมือนกับหมาป่าที่มันมองหมีว่าเป็นคนอ่อนแอ มันก็เลยเข้าไปเหมือนจะเอาเปรียบหมีใช่ไหม สุดท้ายนะคะ หมีอ่ะก็ชนะหมาป่าอยู่ดี เพราะว่าทุกคนมันมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ นักเรียนทุกคนอ่ะ ก็มีความแข็งแกร่งในตัวเองเหมือนกับหมีเหมือนกัน ถ้าใครมาแกล้งลูกเนี่ย ลูกก็ต้องสามารถปกป้องตัวเองได้ อย่าให้คนอื่นมาเอาเปรียบเราในด้านที่ไม่ดีนะคะ โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ทำใบงานนี้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอามาส่งคุณครูในวันที่เราเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย